สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนางวดของวันที่สิบสอง สิบสองเดือนห้าปีหกแปดนะครับผม งวดที่แล้ว งวดที่แล้วสามตัว ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปดแปดห้า เอ่อผมให้ศูนย์กับหนึ่งนะฟันไม่ถูกเลยทุกคน ฟันศูนย์เนาะ มาหนึ่งจอเข้าหนึ่งแปดนะเข้าเป็นตัวกันนะ ถ้าถ้าเอาหนึ่งนะทุกคน ถ้าถ้างวดที่แล้วไปเอาถ้างวดที่แล้วเอาหนึ่งนะ หนึ่ง ห้า แปดนะ เออ ทำไมผมไปเอาศูนย์เนี่ย ฟันไม่ถูกเลยนะครับงวดที่แล้ว มาตามกันต่อนะครับผม หวยลาวพัฒนาวันนี้ได้เด่น หนึ่งหนึ่งกับสาม สามกับหนึ่ง สามศูนย์สามห้า สามเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดกันนะครับสามเก้า สามแปด สามหก วันนี้ฟันถูกแน่นอนสาม ขอให้มีสามมาแล้วกันตัวเน้นก็จะมี หนึ่งห้า สามห้าสามเจ็ดแล้วก็สามศูนย์ เลขสองตัวนะครับก็จบไปแล้วต่อไปมาดูสามตัวครับผม สามตัวนี้ <coughs> ได้แค่เกือบเนาะ มาวันนี้ขอให้มา สามตัวขอให้มานะวันนี้ สาม สามห้าเจ็ด สามห้า อ่า สามศูนย์ห้า สามศูนย์ห้า สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เก้า สามห้าเจ็ด สามห้าเก้า สามเจ็ดเก้า ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ สิบสอง เดือนห้า หกแปด ขอให้มีขอให้มา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ <coughs> เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ